สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้พบกับรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ เรื่องประเภทนาฏศิลป์ไทย สอนโดยคุณครูกฤษพันธ์แสนบุญสิริ ครูเมย์ค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น มาฟังไปพร้อมกันเลยจ้า ประเภทนาฏศิลป์ไทย หนึ่ง ระบำ ระบำหมายถึงศิลปะการร่ายรำที่แสดงพร้อมกันเป็นหมู่ ไม่ดำเนินเรื่องราว ใช้เพลงบรรเลง อาจมีเนื้อร้องหรือไม่มีเนื้อร้องก็ได้ เน้นการแปรแถวในลักษณะต่างๆ อย่างมีระเบียบงดงาม และเน้นความพร้อมเพรียง เป็นหลัก เช่น ระบำชุมนุมเผ่าไทย ระบำโบราณคดี ระบำนกสามหมู่ ระบำเชียงแสน ระบำสุโขทัย ระบำทวารวดี ระบำลพบุรี ระบำศรีวิชัย เป็นต้นค่ะ ประเภทนาฏศิลป์ไทย สอง รำ รำ หมายถึงการแสดงท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกาย ประกอบจังหวะ เพลงร้องหรือเพลงบรรเลง จะเป็นศิลปะการรำเดี่ยว รำคู่ รำประกอบเพลง รำอาวุธ รำทำบท หรือรำใช้บท โดยเน้นท่วงท่า ลีลาการรำที่งดงาม เช่น รำสีนวล รำฉุยฉาย เป็นต้นค่ะ ประเภทนาฏศิลป์ไทย สาม ฟ้อน ฟ้อนหมายถึงระบำที่มีนักแสดงพร้อมกันเป็นหมู่ เป็นศิลปะการร่ายรำที่มีลีลาเฉพาะในท้องถิ่นล้านนา ที่เป็นการเคลื่อนไหวแขน ขา ยืดยุบเข่าตามจังหวะ เพื่อความอ่อนช้อยสวยงาม เช่น ฟ้อนเมือง ฟ้อนเงี้ยว ฟ้อนม่านมุ้ยเชียงตา ฟ้อนสาวไหม ฟ้อนลาวดวงเดือน เป็นต้นค่ะ ประเภทนาฏศิลป์ไทย สี่ เซิ้ง เซิ้งหมายถึงการร้องรำทำเพลงแบบพื้นเมืองอีสาน ลีลาและจังหวะการร่ายรำจะรวดเร็ว กระฉับกระเฉง การแต่งกายจะแต่งกายตามแบบพื้นเมืองของชาวอีสาน ส่วนใหญ่การเซิ้งจะใช้สำหรับการนำขบวนแห่ต่างๆ แต่ต่อมาภายหลังได้มีการปรับปรุงการเซิ้งแบบใหม่เพิ่มขึ้น เช่น เซิ้งสวิง เซิ้งกระติบข้าว เซิ้งโปงลาง เซิ้งตังหวาย เซิ้งกะโป๋ เป็นต้นค่ะ ประเภทนาฏศิลป์ไทย ห้า ละคร ละครหมายถึงมหรสพอย่างหนึ่ง ที่แสดงเป็นเรื่องราว โดยนำภาพจากประสบการณ์และจินตนาการของมนุษย์ มาผูกเป็นเรื่อง มีจุดมุ่งหมายเพื่อแสดงอารมณ์ ความรู้สึก ก่อให้เกิดความบันเทิงและความสนุกสนานเพลิดเพลิน โดยมีนักแสดงเป็นผู้สื่อความหมายและเรื่องราวต่อผู้ชมค่ะ ประเภทนาฏศิลป์ไทย หก โขน โขน หมายถึงศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ของไทยรูปแบบหนึ่ง อากัปกิริยาของตัวละครจะมีทั้งการรำและการเต้นที่ออกท่าทางเข้ากับดนตรี นักแสดงจะถูกสมมุติให้เป็นตัวยักษ์ ตัวลิง มนุษย์ เทวดา โดยการสวมหน้ากากหรือเรียกว่าหัวโขน ส่วนนักแสดงเป็นมนุษย์และเทวดาจะไม่สวมหัวโขน การแต่งกายแต่งยืนเครื่องครบถ้วนตามลักษณะของยักษ์ ลิง มนุษย์ นักแสดงไม่ต้องร้องหรือเจรจาเอง จะมีผู้พากย์และเจรจาแทนค่ะ สรุปได้ดังนี้ ภาระงานวันนี้ ให้นักเรียนสรุปบทเรียนเรื่องประเภทนาฏศิลป์ไทย ให้ได้ใจความที่สมบูรณ์ ในรูปแบบแผนผังความคิด ทำลงสมุด ตกแต่งชิ้นงานให้สวยงามด้วยนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีสมุดสามารถทำลงในกระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษรายงานได้นะคะ แล้วก็นำส่งคุณครูในช่องทางที่คุณครูทิ้งลิงก์ไว้ให้เท่านั้น ไม่อนุญาตให้ส่งในไลน์ส่วนตัวนะคะ เพราะข้อความอาจจะหายได้นะคะ มีตัวอย่างให้ดู สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะทำรูปแบบไหนนะคะ อ่ะ ตัวอย่างค่ะ สำหรับตัวอย่างนะคะ ในรูปแบบของการทำ mind mapping นะคะ ก็จะเป็นหลายรูปแบบเลยนะคะ ตามนี้เลย อันนี้สวยมากคุณเมย์ชอบ เป็นภาพลักษณะสามมิตินะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบเรียบง่ายนะคะ ตีกรอบ แล้วก็ใช้สีในการสื่อ ในการสื่อความสวยงาม อันนี้ก็จะเป็นแบบเบสิกเบสิกที่เรียนเห็นกันอยู่ประจำแล้วใช่ไหมคะ สำหรับตัวอย่างถัดไปจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆค่ะ ตามมาดูเลย สำหรับตัวอย่างนี้ก็จะเป็นการออกแบบแบบง่ายๆนะคะ เป็นลักษณะของก้อนเมฆนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่า มีลูกเล่นก็คือใช้การตัดเส้น ตัดขอบเล็กใหญ่หนาบาง ในการช่วย นะคะ ให้ชิ้นงานมันดูโดดเด่น ครั้งแรกเลยก็คือเราจะต้องออกแบบในใจไว้ก่อนว่า งานของเรามีทั้งหมดกี่หัวข้อ ดูจากชิ้นงานแล้ว ของชิ้นงานนี้น่าจะมีห้าหัวข้อ จะเห็นว่ามีก้อนเมฆ ตรงกลางหนึ่งแล้วก็ด้านขอบอีกห้าใช่ไหมคะสำหรับงานของนักเรียนจะมีทั้งหมดหกหัวข้อนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็ไปพลิกแพลงไปประยุกต์ หรือออกแบบรูปแบบใหม่ อันนี้คือรูปแบบง่ายๆสำหรับใครที่วาดรูปไม่เก่งนะคะ อย่างครูเมย์เนี่ยก็วาดรูปไม่ค่อยเก่ง
และนี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆเนาะ โอเคนะ